ไปที่เข้าฐาน ไปเข้าฐานมาแต่ละฐานเนี่ย มันก็ถ้าจะพูดจริงๆมันก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสังคมเกษตรนะมันไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้แบบตรงๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีหลักคิดอะไรต่างๆนานากลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง คิดว่าเอาไปปรับใช้อะไรได้บ้าง อะไรยังไงได้บ้างในชีวิตประจำวันของตัวเอง
ที่ปองเรียนรู้เลยคือเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติมาก เราก็ต้องให้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยกลับคืนไปบ้าง อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่รู้ แล้วก็บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความทันสมัยไปทุกอย่างก็ได้ ลองใช้อะไรที่มันง่ายๆที่มันเบสิกอะไรเงี้ย หรือเรื่องบางเรื่องเราไม่ต้องไปเสียตังค์ก็ได้อ่ะง่ายๆเลยอย่างเช่นสิ่งที่เราเอาไปใช้ได้แน่นอนพวกแชมพูสบู่ อุปกรณ์เครื่องใช้น้ำยาอะไรเงี้ย
ใช่บางอย่างเราทำเองได้
ที่นู่น ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสรรใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะว่า <coughs> ที่นี่เนี่ยผมเท่าที่สังเกตเนี่ยหลายๆจุดหลายๆฐาน ที่สอนเนี่ย จะเน้นเรื่องของการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างแบบเรียกว่าตั้งแต่น้ำดียันน้ำเสียเนี่ยสามารถไปใช้ประโยชน์ได้หมดถ้าคุณรู้จักใช้ นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ก็อย่างที่บอกก็คือพอเพียงที่เขาแบ่งปันซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องทำการเกษตรแล้วมาแบ่งปันคนอื่นเราสามารถให้ หลายๆอย่างให้กับสังคมให้คนอื่นได้
เชื่อว่าความพอเพียงแต่ละคนมันขีดเส้นไว้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็คงต้องไปค้นหาต่อไปว่าความพอเพียงของแต่ละคนมัน มีขอบเขตมีอะไรยังไงตรงไหนบ้างมีพื้นที่มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับคือถ้ามองภาพให้มันใหญ่ขึ้นอีกนะ ให้มันใหญ่ขึ้นไม่ใช่เฉพาะคนคนหนึ่งพอเพียงจะเป็นเหมือนแบบ ประเทศเราที่แบบอยู่ในความพอเพียงเนี่ยเราก็อาจจะช่วยกันได้โดยการแบบเราก็อาจจะต้องเป็นแบบกระบอกเสียงตรงนั้นให้มากขึ้นนะครับ
ง่ายๆคือเราเริ่มจากตัวเองก่อนดีกว่าจัดการชีวิตตัวเองให้พอเพียงก่อนแล้วค่อยมาอยู่ในครอบครัวและสังคมแล้วก็ประเทศชาติ
จริงๆก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมให้มันชัดเจนขึ้นว่าจริงๆคำว่าพอเพียงของเขาเป็นไงเพราะว่า เรารู้จักคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมานานมากแล้วแต่เราไม่เข้าใจว่าจริงๆมันความหมายมันคืออะไร
อย่างที่หญิงเขียนบอกว่า ความพอเพียงก็คือทางสายกลางอะไรอย่างนี้อยู่อย่างพอดีแต่จริงๆแล้ว ความพอเพียงมันมีอย่างอื่นได้อีก ความพอเพียงมัน
คือ
เราสามารถเพิ่มความพอเพียงได้จากการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อคือบางทีเราให้เขาเขาให้เรา มันก็ถือว่าเราไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรแล้วเขาก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมันก็คือการแบบ อยู่กันอย่างช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแบบ การพึ่งตนเองสามารถทำไอ้ของใช้ใช้เองจากสิ่งที่เหลือใช้อะไรพวกนี้
ตั้งแต่มาที่เนี่ยเขา ทุกอย่างที่เขาให้เราทำทุกอย่างที่มันเป็นโจทย์หรือว่าสิ่งที่เขาให้ทำมันเหมือนเป็นทฤษฎีที่ มันเกี่ยวกับความพอเพียงอยู่แล้วล่ะคือเป็นทฤษฎีของ ในหลวงที่ท่านให้มาให้เรามาปรับใช้กับชีวิตนะแต่คิดว่าที่ได้มามากกว่านั้นคือเหมือนเป็นแบบ ความรักของความสามัคคีกันมากกว่าคือทุกวันนี้คือเขาให้เรามองปัญหาว่าเอ้ยทุกวันนี้มันสังคมอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ สังคมของเรา มันก็เริ่มจะ แย่แล้วเริ่มจะแตกกันแล้วมันจะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันเริ่มแบบ มีเป็นสีนู้นสีนี้สีสันซึ่งเห็นสังเกตจากผ้าพันคอที่เขาให้เรามา สีของเราก็จะเป็นสีของการรวม
สี
ความสามัคคีกัน
ที่เขาตั้งใจเลยเขาบอกว่า
ใช่เป็นสีแดงสีเหลืองอยากให้รวมกันเป็นสีส้ม คืออยากให้ทุกคนเนี่ย รักกันดีกว่า ใช่คือมันจะเป็นสีอะไรก็ช่างอ่ะจะเป็นสีอะไรก็ช่างอ่ะแต่อยากให้ทุกคนรักกันสามัคคีกันคือทุกวันนี้ แผ่นดินเรามันก็ต้องอยู่ได้ด้วยความสามัคคีกันนะ
ต่อใจซุปเปอร์สตาร์
ได้อะไรไหม แต่เรารู้ว่าเราต้อง รถอยู่ไหน
ตากแดดอย่างนี้ไม่มีเลยเสียแล้ว
พี่โจเป็นคนเดียวที่ไม่ต้องทาครีมกันแดดอ่ะ นี่ไง ว้าว อะไรเนี่ย พามาทำอะไร เข้าได้ แต่ทำไมไม่ให้รถเราสักคัน
อีก5 โลถึงหรือว่ายังไง
โอ้ยแม่น้ำยังเพียง
สบายมากดูจากหน้าพี่หญิงนะ
มันไม่มีป้ายมันไม่เหมือนกรุงเทพ
มาดู
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ลงไปครับ